อ้าว เป็นหยังคือต้องแช่ท่อนพันธุ์ก่อนนำมาปลูกนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาเว้าข้อดีข้อเสียของการแช่ท่อนพันธุ์ก่อนนำมาปลูกครับ ข้อดีของการแช่ท่อนพันธุ์นะครับผม ซ่อยให้มันสำปะหลังแตกยอดเร็วครับ รากงอกดีนะครับผม ให้มันสำปะหลัง ลำมันสำปะหลังที่เราเตรียมมาปลูก ให้มีความชุ่มชื้นนะครับผม ก็สิได้แตกรากเร็วนะครับ มาเบิ่งความแตกต่างครับพี่น้อง อันนี้เป็นมันสำปะหลังหลังนานะครับพี่น้องครับ อายุประมาณ อันนี้ 28 วันนะครับพี่น้อง อันนี้แปลงนี้ใช้การแช่ท่อนพันธุ์นะครับผม นะ ผมสิไปเบิ่งกัน พาไปเบิ่งลำที่ตัดสด แล้วเอามาปลูกนะครับ ปลูกมื้อเดียวกันครับพี่น้อง นะ ผมสิพาไปเบิ่งครับ มาถึงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือลำมันที่ตัดสดนะครับผม อัตราการงอกก็บ่ค่อยดีปานใดครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ เป็นอาทิตย์ครับผม มันจะงอกช้าครับผม งอกช้าคัก กับแปลงเมื่อกี้นี่ปลูกพร้อมกันนะครับ มันก็งอกอยู่ครับ แต่ว่ามันงอกช้ากว่ากันเป็นอาทิตย์นะครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยเขียว บ่ค่อยโตดีนะครับ นี่แหละครับ เป็นหยังคือต้องแช่ท่อนพันธุ์นะครับพี่น้อง มันจำเป็นอีหลี มีความสำคัญครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม